คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทวินเฟลมแบบคร่าวๆนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างและเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทวินเฟลมนะคะ จะเจอกันโดยบังเอิญ เหมือนโชคชะตาจะผลักดันให้มาเจอกัน ยิ่งนานวันนะคะ จะรู้สึกเหมือนว่าเป็นคนคุ้นเคย เคยพบเคยเจอที่ไหนสักแห่ง พลังงานทวินเฟลมนะคะ จะผลักดันให้กันและกันตื่นรู้ ฝ่ายที่ตื่นรู้จะจดจำกันได้ว่าเป็นเนื้อคู่กันค่ะ หลังจากนั้นจะรู้สึกโหยหาคิดถึงนึกถึงตลอดเวลา และเอากันออกจากหัวไม่ได้เลย แม้กระทั่งก่อนนอนและยามตื่น ชีวิตประจำวันมีแต่เขา เหมือนเขาอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ และทำให้เราสงสัยในความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลาเช่นกันค่ะ จะเป็นความรู้สึกรักที่ออกมาจากหัวใจที่แท้จริง รักทั้งที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คือใคร รักด้วยจิตวิญญาณภายใน ภายในจิตวิญญาณของเราบอกว่าใช่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับใจตัวเองนะคะ จะรู้สึกเหมือนโดนมีดกรีด และทิ่มแทงตรงกลางหัวใจค่ะ เดินหันหลังก็ไม่ได้ เจ็บจี๊ดไปที่หัวใจ จนต้องยอมจำนน เราจะสามารถรับรู้ความรู้สึกกันได้ผ่านจิตวิญญาณเดียวกันค่ะ ต้องสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณคือทวินเฟลมตัวจริงค่ะ บางคู่นะคะอาจจะหน้าตาคล้ายกัน มองตาเหมือนกระจกสะท้อน เหมือนส่องกระจกดูตัวเอง เหมือนเงา สถานที่อยู่อาศัย สภาพแวดล้อมต่างๆก็ยังคล้ายคลึงกันค่ะ จนคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องราวของทวินเฟลมคร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ